สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Madam Kapi Tanner นะคะ วันนี้เราจะมา ชมสวนของเราอีกแล้วค่ะ เรามีสวนเราต้องอวดสวนนะคะ ว่าเราปลูกอะไรเพิ่มเติมมั่งนะคะ อยู่บ้านวันๆทำอะไรมั่งวัยเกษียณอายุนี่ค่ะ มีดอกไม้ มีผัก ผลไม้นะคะ ไว้กินในบ้านของเรานะคะ มาค่ะ มาชมมาด้วยกันนะคะ เรามีการจัดสวนใหม่นะคะเพื่อนๆ จากต้นไม้ที่เราเบียดกันอยู่ข้างในนู่นเราก็ออกมานะคะ ที่อันไหนอยู่ในร่มนะคะ แล้วก็เอาออกมาให้มันอยู่ ร่มลำไร ก็มีต้นไม้ ไม้มงคลต่างๆนะคะ สีสวย แล้วอันนี้สียังสวยเหมือนเดิมเนี่ย ถ่ายดูนะคะเพื่อนๆ เฟื่องฟ้าของเรา เพิ่มเติมมาก็คือดอกไม้นะคะ เพราะว่าดอกไม้ ทำให้บรรยากาศสดชื่นขึ้นนะคะ แล้วก็มี พริกขี้หนูสวนค่ะ กระถางหนึ่ง ไม่ใช่กระถางหนึ่งสิสองกระถาง แล้วก็ กระเทียมนะคะ กระเทียมแปลงเก่ายังหัวยังไม่โตเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็ดอกกุหลาบ นี่ดอกกุหลาบ แล้วก็คุณนายตื่นสาย คุณนายตื่นสาย ตอนนี้ตอนเย็นนะคะ ดอกเขาก็เริ่มหุบไปแล้วนะคะ แล้วก็ไฮไลท์ของเราก็คือผักชี ผักชีไทยนะคะ งามมากๆ ปลูกเมื่อไหร่ก็งาม กระถางนี้นะคะ แต่ก่อนเราปลูกต้นหอมนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นผักชี กระถางนี้เป็นผักชีนะคะ เห็นต้นเก่าไหมคะ ต้นเก่านี้เขาจะงอกข้างๆนี้ออกมา เราก็ เอาต้นผักกาด ผักกาดที่มันเป็น เขาเรียกผักกาดอะไร ที่มันมีลูกด้วยนะคะ เราไปซื้อมาเอาเพาะ เนี่ยต้นหอม งามงาม นี่ก็พริกขี้หนูสวนกำลังออกดอกเหมือนกัน เราก็มาลองใส่ ตะกร้าใส่กระถางดูว่า มันจะเป็นอย่างไรนะคะ อันนี้ก็ต้นหอมเหมือนกันนะคะ อันนี้เราคิดว่าจะไม่งอกนะคะ เพราะหอมมัน ดูแล้วไม่ค่อยดีแล้ว มันนาน แต่ก็งอกงาม ต่อมาก็หอมค่ะ อันนี้หอมแบ่ง หอมแบ่งนะคะ เรามาปลูก ต้นงามเชียว <coughs> ขอโทษนะคะ อันนี้ก็ผักชีในกล่องโฟมนะคะ ใกล้จะหมดแล้วนี่ ลืมให้ดู ฟักทองนะคะ อันนี้มันเขาเรียกมันเลี่ยนะคะ มันเลี่ยเนี่ยมันออกลูกแล้วค่ะเพื่อนๆสองลูกเห็นไหม สองลูกแล้ว เราก็พยายามรดน้ำเอาไว้นะคะ <coughs> ทางนู้นกระถางสุดนู้นก็ ตั้งโอ ผักอีตู ผักคุณตู นี่เด็ดดอกมันออกนะคะ มันจะได้ไม่แก่เร็ว เป็นการทำสาวของ ใบเมืองลักนะคะเมืองลัก เอาไว้ใส่แกง อันนี้คะน้านะคะ เนี่ยรดน้ำแรงไปหน่อยใช้สายยางรด เพราะคะน้า อันนี้ ใบโหระพา โหระพาก็งามนะคะ อันนี้ก็เหมือนเช่นเคย กระชายนะคะกระชายสองต้น สองกระถาง แล้วอันนี้ ผักชีใบเลื่อย ไว้ใส่ต้มยำ แล้วออกดอกแล้วก็มันมีดอกเลย เราก็ตอนมะนาวไว้หลายต้นนะคะ แล้วก็ปลูกทดแทนต้นที่ มันแก่มันตายไปนะคะ อันนี้มะนาวไร้เมล็ดนะคะ กำลังออกดอกงามมากเลยเนี่ย งามจริงๆเนี่ยดอกมะนาว ดูพวงนี้สิ ลูกก็มีนะคะเพื่อนๆให้ชมลูกเล็กของเขานะคะ เห็นไหมคะลูกเล็กๆน่ารักน่ารัก นี่คือมะนาว ไร้เมล็ดนะคะ แล้วก็มีมะเขือพวงอีก มะเขือพวงกำลังออกดอกเลย ลูกกำลังงาม แต่ก็เป็นได้กินหลายครั้งแล้วนะคะเพื่อนๆ ได้ใส่น้ำพริกกะปิมั่งแกงเขียวหวานมั่ง แกงต่างๆที่ใส่มะเขือแกงอ่อมนะคะ ก็อร่อยไป มีอะไรที่เราปลูกในบ้านแล้วเราได้กิน แล้วก็ประหยัดนะคะ ดูนะคะลูกเนี่ย พวงหนึ่งพวงหนึ่งมีหลายลูก แต่เดี๋ยวก็ต้องเด็ดออกนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้ามันเยอะมากมันก็จะไม่ไหวเอา แต่ต้นนี้ดกจริงๆเลยเนี่ย ติดลูก ภาษาโคราชบอกแชะแงะ ติดเยอะมาก เดี๋ยวมาเอาใบออกก่อนใบมันรู้สึกจะมีหนอนมา กิ่งนี้ดิกิ่งนี้ก็มีลูก เราก็ยังปลูกต้นพริกขี้หนูสวนนะคะ ตรงนี้อีกนะคะ นี่เราก็ใส่ขี้วัวนะคะเพื่อนๆ ปุ๋ยขี้วัว นี่ค่ะกำลังงามเลย ท้ายนี้เราจะให้ชมเจ้าของสวนนะคะ จอมยุทธลุยสวน <laughs> ลุยทุกวัน ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่ติดตามรับชม ใครชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ Madam Kapi Tanner ด้วยนะคะ ใครชอบจอมยุทธของเราก็กดติดตามให้ด้วย จอมยุทธของเราซนมากเลยนะคะซนมาก ตอนนี้เหลือ6ตัวแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็แจกจ่ายให้คนที่เขาไม่มีนะคะ มันเยอะเกินไปนะคะ ลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ